วหนึ่ง20,000น่ะสิให้เพิ่นนี่
60,000แม่นบ่บน
เลย
เออเพิ่นเอานำ60พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ให้น้องทงนี่
อืม
จักคนจักรถแล้วเมื่อวานนี่เกือบตาย
ไอ้ทง <laughs> ได้20,000เลย
แม่
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะ ลงมาทางเตาถ่านพี่น้องมื้อนี้เนาะกะแวะมาทางเตาถ่านตอนสวยๆพี่น้อง ตอนแรกว่าสิได้ไปเก็บพื้นมื้อนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จูดพี่น้องแบบเพิ่นเผาหั่นนะ เพิ่นอันแบบต้อมเป็นกองแล้วเพิ่นต้องจูดก่อนเฮาจังไปเอาได้ แต่ว่าอันนี้นะเพิ่นบ่ได้จูด น้องลาตี้ก็ได้รถหนึ่งพี่น้องว่านี่หากว่า แบบถ้าเฮาสิไปจูดเองอิหยังก็บ่กล้าเนาะเพราะว่า บรรยากาศช่วงนี้ก็ลมหั้นนะแบบอย่ามันปลิวถือเฮือนเขาเจ้าแล้วก็ <laughs> เฮาสิเป็นโทษพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเจ้าของเพิ่นจูดเองแล้วเฮาก็ไปเก็บหั้นนะเพิ่นก็ให้พี่น้องเนาะพื้นนะแบบ เอาแต่เฮาอยากได้เนาะคะแนนเฮาเอาได้พี่น้องเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นสิเฮ็ด แบบดินแบ่งเป็นตอนขายหั้นนะ โดยเพิ่นก็เลยแบบจูดแล้วก็สิแป้งหนาดินอีหยังหั้นแหละพี่น้องใครอยากได้ก็ไปเอาได้เนาะ น้องอาตี้ให้ได้รถหนึ่งแล้วก็ยังเหลืออยู่พี่น้องคนน่ะอาจจะเอาเบิดเลยแหละ เก็บผู้เดียวเนาะสะออนไม้พี่น้อง ถ้าเพิ่นดุดตัวนี้แล้วแล้วก็ประมาณอีกโดนผู้แหละเพิ่นจังสิดุดใหม่แบบบุกเบิกหั้นนะเนาะ ก็โดนๆเถื่ออันนี้ก็ แบบเฮาก็เก็บเมื่อไว้แล้วก็เอาไว้เผาพี่น้องเนาะไว้ดังแบบเฮาสิขายก็ได้พี่น้องถ้าว่าหลายเนาะ เพราะว่าทานช่วงนี้ก็เป็นราคาอยู่ได้พี่น้องเป๋าหนึ่งละ30-40พันพู้นแหล้วเนาะเป๋าหนึ่ง40พี่น้องถ้าไปส่งเพิ่นก็ โดย ก็มื้อนี้ลงมาก็สิมาจ่ายเงินค่ารถไถป้าบนเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นแก่พื้นมาให้ ค่าน้ำมันอิหยังเพิ่นหั้นแหละก็60,000กีบพี่น้องเพิ่นเอานำเนาะ เพราะว่าเฮือนน้องราตรีก็ไกลแน่หั้นนะพี่น้องเอ้ยหนทางก็ยังยากหน่อยนึง ไอ้ธงเพิ่นแก่เมื่อให้ว่านี่ ได้รถเดียว เมื่อยเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ว้ามีแต่ไม้แบบดำๆบ่ได้เป็นตาเอาพี่น้องว่านี่แบบ บ่ได้คือมื้อนี้ได้พี่น้องหน้าดำหน้ามุมอยู่เนาะ ถือขี้พุ่น โดยก็ว่าสิไปเอาพื้นลงซอยไอ้ธงเพิ่นนำพี่น้องเพิ่นมาเลยเพิ่นลงผู้เดียวเพิ่นเนาะ เพิ่นไปแก้ให้แบบป้าบนเพิ่นก็หาให้ไอ้ธงเพิ่นแก้ให้ก็ให้เพิ่นกินน้ำอีหยังหั้นแหละเนาะ20,000พี่น้องเพิ่นให้เที่ยวหนึง โดยวานนี้แก้ได้8เที่ยวพี่น้องจนค่ำเนาะ ว้าแบบบ่ได้กินข้าวเลยพี่น้องน้องราตรีไปวานนี้ก็ <laughs> สู่เป็นสู่เนาะจนค่ำ5 โมงบุ ไปดีเที่ยวสุดท้ายพื้นน้องราตรีหั้นนะ โดยเอาพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่ามื้อนี้ไอ้ธงเพิ่นไปแก่ได้จักเที่ยวแล้วเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ป้อพี่น้องแดดแดดเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ พอดี มาเตาถ่านเนาะพี่น้อง ก็พอดีเห็นไอ้ธงเพิ่นมาแล้วพี่น้องวันนี้เนาะมาแต่แก่พื้นพี่น้องมาทุกๆ ขับรถไถ เพิ่นกำลังอวยรถเขาเนาะ อากาศแดด เพิ่นแก่พื้นให้ป้าบนเนาะพี่น้อง <laughs> คิดว่าบ่ได้ใส่เกิบซะดอก <laughs> เอาไปใส่เลยนะ กลับไปกลับมา คิดว่าเพิ่นบ่ได้ใส่เกิบ มื้อนี้แบบแดดพี่น้องแดดร้อนคักอันนี้ <laughs> หมวกบ่ใส่เนาะไว้แต่แก้พื้นกะ
สบายดี
สบายดีไหมบ่
บ่เมื่อยปานใด
บ่ ว่าดีตัว
เกือบตายนั่นแหละ
เกือบตาย <laughs> อย่าพึ่งว้าว ให้
สิตายแล้ว
ให้เราพักผ่อนกันได้หนึ่งได้บ่
ครับ
กินน้ำก่อนพักผ่อนพี่น้อง
เอาคันนี้คือน้ำพ้าน้ำแผ่นหั่นแหละ
เออ
อ้าวบ่มีน้ำ
เนี่ยค่ะนี่กระตุกบ่แม่นบ่ เออบ่ต้องกินน้ำกินน้ำก่อนก็พอละ
กระดูกกระเบิดเลยเขาคอเกลียงเลย
อ้าว เดี๋ยวได้บัดนี้
มาน้ำ เชิญครับ
เบิดน้ำเลยพี่น้อง ป้าบนเพิ่นมาได้ตัดไม้เนาะ ตอนแดดๆเลย <laughs> สบายดีเด้อป้าบน
สบายดี
ว่าดีโต ไปแต่เช้าบ่เช้านี้นะ
บ่ได้เช้าและสวยและฐานน้องทงมาไปแก่พื้นหาตอนแรงร้านนี่หั่นดิ
เออ ได้รถเดียวนี่นั่นบ่
ได้สองรถแก่แรงงานนี่หั่นรถหนึ่งแล้วแก่บ่แล้วพอดีเขาก็เอาอีก
ได้ ตอนแรงยังอยู่ เอาบ่
เขาเอามาเช้านี่แต่ว่าแต่ข่อยไปแรงงานนี่หายังอยู่
เออ เอาไว้เนาะ
ทำเลยได้ 7 โมงแรงได้ตัวข่อยไป
พื้นเฮาก็เหลือเป็นรถเป็นล้อผู้ใด แต่ว่าทางในนะทางว่าจะว่า
ข่อยได้อันคนละรถและก็ไม่ดอกคูณ
อืม
และแก่มาหลายรถหนึ่งแรงงานนี่
อืมโดย
ยังรถหนึ่งระยะแล้วว่าบ่แก่ได้มันค่ำแล้วว่า7 โมงได้สุข่อยไปนะ
อืม ไปคำเติบเลย
ที่แม่นเอามาเช้านี่เอากะ
เอาไว้เนาะ
เพราะว่ามาเช้านี่มันบ่มีผู้ไปเด้
อืมโดย
คอยกระถาน้องทงมา
เอาไว้ไป <laughs> บ่ได้ไปแป๊บเดียวนี่
อ้าวเฮา มันบ่ได้มีคนไปเด้
อืม
คนเฮานี่มันบ่มีผู้ไปเมื่อเช้านี่ค่ะ
อืมโดย
มีแต่คนอื่นเข้าไป
อืม
พวกหลัก12เขาก็เอาแล้ว
โหดหลาย ให้ทงเพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้อง
เฮ็ดที่ได้ราคากระติกตัวนี้
จึงสิเอาพื้นลงเนาะ ไหวอยู่บ่แหละ
กินนี่ทางนะคุณ
<laughs> เห็นเพิ่นกินยังก็อยากนำ
เห็นยังก็เล่งเธอได้นะอยาก
อืม
สว่านมันไม่ใช่เวลาอะไรไม่มี มีแต่เวลามี
ว่านี่ก็แก่พื้นพี่น้องจนค่ำเนาะ แก่จน5 โมงพอดีเนาะแล้วเนาะ
แต่
แปดเที่ยว
แม่นบ่ ว่ารวมเบิดพอดีเป็น8เที่ยว
นี่
แก่ตั้งแต่เช้าจนค่ำ
รวมเบิดทุกคนหันพอดีแปดเที่ยว
ก็เลยอันมื้อนี้มัน
มื้อนี้มันพอน้องดอกคูณไปเฮ็ดเวียก
ก็ลงมาพี่เลยพี่น้องก็สิมาเอาเงินค่ารถไถแบบน้ำมันหั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นก็ อัน ให้ไอ้ธงเพิ่นแกะให้นี่ก็ให้เพิ่นกินน้ำอยู่บ่นี่
อยากกินข้าวแล้ว
ให้ได้เที่ยวละ20,000ผู้ใด
เที่ยวหนึ่ง20,000กีบ
แม่น เที่ยวหนึ่ง20,000น่ะสิให้เพิ่นนี่
60,000แม่นบ่บน
เลย
เพิ่นเอานำ60พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ให้น้องทงนี่เอ้า
จักคนจักรถแล้วเมื่อวานนี่เกือบตาย
ไอ้ธง ได้20,000เลยเลี้ยงน้ำเด้อธงเด้อ
แม่น
ชาวพันยังสิขอเพิ่มอยู่สิไปซื้อกระเปียกในชาวหาพันบ่
เพิ่นจะไปซื้อข้าวเปียกว่า
สิขอเพิ่มบ่ ขอเพิ่มได้ทางอารมณ์หายพร้อมเนาะ20,000บ่พอ
ขอเพิ่ม5,000 กีบ เอา
เหียเลย เพิ่นให้ไอ้ธง20,000พี่น้อง เพราะว่าน้ำมันก็แพงเนาะ
มันก็แพงก็ให้เที่ยวละ20 ทุกเที่ยว
เที่ยวละ 20,000พอได้กินน้ำกับใส่น้ำมันรถหั่นแหละเนาะ
แม่นพอได้เพิ่นใส่น้ำมันรถเพิ่นแล้วก็เติมบัตรเพิ่นก็พอได้อยู่เพิ่นก็ได้
แม่น เฮาก็ เก็บได้รถหนึ่ง
คันเพิ่น เพิ่นมาแก้ให้คุมื้อเพิ่นก็ได้คุมื้อเด้ คืออัน
พอได้กินน้ำใส่น้ำมันรถ
ปะนางแกเพิ่นก็ แก้หั่นนะแล้วเพิ่นก็ได้เงินอยู่
อันนี้
มีอยู่ว่า5,000น่ะบ่บน
ได้รถเดียว
อ่ะป้าก็มีเท่านี้ได้นี่
เออพอดีเลยเฮาเอาน้ำเจ้าแล้วก็สิทอนมาให้ดอก
เอ้า
ไปแวะกินข้าวเปียก หิวข้าวเดี๋ยวขึ้นลงก่อนจังไป
เพิ่นสิไปกินข้าวก่อนเนาะ
ไปเอาพื้นลงแล้วรถเข้าห่มก็ได้ยังพอตายตากแดดอยู่หันได
กินข้าวเปียกกินข้าวนอน
ได้ตังค์เนี่ย
โอ้ยรถว่าบ่เป็น
เห็นมันว่าบ่เป็นกับมันแดดคือกันได
นอกบ่แพ้ รถว่าบ่เป็น
เพิ่นสิไปเอาพื้นลงก่อนพี่น้อง แดดคักอันนี้เนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเอาพื้นลงก่อนอย่าไปกินนะ เพิ่นสิไปกินข้าว
ไปแล้วมันบ่
เจ้าได้เอาลง
ไปนำกันบ่
ไปหานี่
ไปกินข้าวเปียกนำกันบ่
กินได้บ่ แต่ยังบ่ว่ายังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่
ตัวเห็นสาวแหล่ขี่รถไกล ไปเก็บเพื่อนก็บ่มาเก็บเลยเนาะ
บ่เพิ่นไปใช่ได้ก็บ่ฮู้เห็นเพิ่นขี่ไปพุ ป้าแดดลีโทรศัพท์เฮาบ่อันนั้นบ่เนาะ
ไปกินนำกันหรือบ่หรือว่ากินแล้ว
เพราะข้อยยังบ่ได้กินข้าว
ยังบ่ได้กินกับผู้ใดไปกินนำกันเลย แต่เช้าวันนี้ยังบ่ได้กินข้าวเลยนี่
ยังบ่ได้กินคือกันเลย
มาแล้วก็
โอ้
เอา
รถไปเองก็เป็นเนาะ รถไล่ไปเอง
บ้าเตาใหญ่เติบแล้วนี่เนี่ย สิได้เตาใหญ่เติบแล้ว
พื้นหลายเนาะหลายเติบแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เฮาก็หาการมาให้เพิ่นตอนมื้อนี้แหละพี่น้องว่านี่ค่ำเลยบ่ได้ให้
น้องลาตี้สิอัน กล้องรถเดียวนำบ่
โอ้เพิ่นยังบ่ได้จูดมันเลยบ่ได้ไปเก็บอีกถ้าเบิ่งเขาเจ้าจูดพู้นแหละ
จูดเอาเองแล้ว
เขาเจ้าบ่เว้าใส่บ่
บ่เพิ่นบ่เว้าใช่ดอกเพิ่นก็ยังบอกให้จูด
ย้านเขาเจ้าเว้าใส่หั้นแหละ
โอ้ยอยู่ในป่ามันสิใจน้องใจอยู่ในหันน่ะ
นี่น้องเอ้ยเพราะว่าโอ้ยเนาะเป็นหลักจูดพื้นเหรอวะตายอีกแล้วเป็นโทษอีกแล้วเนาะ <laughs> บ่มีเงินให้ได้แฮงสดซ้ำ <laughs> เงินก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วเนาะ
ยูทูบก็บ่ได้ดอก
แม่น บ่ได้มันก็อยากมีอันปัญหาหน่อยหนึ่งพี่น้องบ่อยากได้แหละ มันเป็นนำอันนั้นเนาะ YouTube ก็ได้ เฮ็ดไปนี่แหละ ไอ้ธงเพิ่นก็หารับจ้างแก้พื้นให้ป้าบนป้านางเพิ่นเนาะพอได้ใส่น้ำมันรถ <laughs> ว่านนี้ได้เท่าใดก็ว่านนี่นะ
อันนี้ด้ามยังนี่ด้ามเทียบประวันเลย
แม่นบ่ ว่านนี้ได้บ่100,000แก้พื้นนะ
ได้ประมาณ80,000
เออได้80,000เอามาปันกันเด้อ
เหลือนั่นแค่นั้น
<laughs> เอามาปันกัน
แล้วดิ
<laughs> เบิดแล้ว
ใส่น้ำมันรถ
โอ้ย เบิดแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำมันรถแป๊บเดียวนะเงินเท่านั้นนะ
น้ำมันก็แพงซ้ำเนาะใส่40,000ก็ขี่ได้2มื้อหนึงบ่จ๊ะ
ยังบ่
เพิ่นเอาลงแล้วจังสิไปกินข้าวเปียกว่ะ
น้องนาตีก็สิไปกินน้ำบ่
ไปกับไป อากาศร้อนแฮง
ยังเฮงคือเก่า
แห้งบ่
กินข้าวแล้ว ลูกค้าหลายอยู่บ่บอกว่า แน่บ่กินบัดนี้
มาสิเอาลงนำเอาลงได้ขึ้นได้บ่วะ
ย่อย ฮะ อ๋อเก็บเงินอีกแล้วได้เอาเงินมาซะ
เก็บเงินค่าสมาคมบ่ เอาเสียเลย
เสียเลย เอา
ปันนะผู้วงคุณว่าอันพาแม่ไปเยี่ยมมาเราโซ ไปเลยเนาะ
ไปเยี่ยมตอนเสียนี่แหละ
คนใต้แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานี่ได้เสียเงินแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาเสียลงสอบ
เดี๋ยวสิบอกให้แหละช่วงนี้เขาบ่มีเงินนะ
ช่วงนี้สดเด้อช่วง
ช่วงนี้สด
ไฟฟ้าสดมันใหม่เบิดแล้ว ลงให้คุณ ทางไหนก็ได้ ว่าคือยาวแท้ผมหัว
เดี๋ยวจังนั้นมัน
เดี๋ยวไปทางใต้กันแล้วกันนะ
ช่วงนี้สดงี้
ถ้าเราเอามีแต่ใหม่ด้วยมันเนาะนักกัน ป้าอันทุกมือเลยเนาะ บ่ได้บ้าเดือนเลยเก็บแต่สมาคม
โอ้ยตายรู้ตายดันเนี่ย
แพงซ้ำ30 30พี่น้องเลย
เผาตายไปใช้ดิ
บ่มีเงินจ่ายแล้วค่ะสมาคม
ยัน ยันยุมพูดบ่ขึ้นสวรรค์เนาะ
ไปก็คือสวรรค์เลยจ้ะ เดี๋ยวสิเอาเงินมาใช้กระโดดเนาะเติมเน็ตพอแห้ง
นี่ตัวนี้นะ คนมาตัวอยู่
สอง
ว่า โอ้เสียงรถจะบ่มีท่อได้นะ
อีกแล้วก็คิดว่าจะมีมันสีคาเนี่ยค่ะ
เสียงรถบ่มีท่อ
โอ้ ไปทำมาผัดพดเนาะใครนี้อุ่นใจแท้ กินหาได้เด็ด
ซื้อหยังกินดีวะบาด
ซื้อไง
ข้าวเปียกก็เราบ่เปิดร้าน
พอเปลี่ยนแล้วมาเปิดบ่ ห้างอะไรก็ไม่ได้เปิดได้
ร้านข้าวกินอะไร
มาเปิดที่ห้างครับ
ร้านข้าว
โมเมนเปิดมาจ้า
ร้านข้าวอัน
เขา
ตามสั่ง
อาหารตามสั่งนะ มีแต่อาหารในร้านแหละขายแนวกิน
ไปซื้อข้าวสัก5,000แล้วก็ซื้ออัวกินอยู่นะฮะ
ซื้อข้าวกับซื้ออั่วแล้วพอแล้ว เขาจะบ่เปิดมื้อนี้
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยอย่าเผาแดดเด้อเอาพื้นลงแล้วก่อนเด้อ
คอดิมันคือเตื่อยทางหลังวะ
อ้าวเนาะมันเป็นเสือนั่นน่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปตัดไม้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าบ่จูดและกาบ่ได้ไปเก็บ พื้นเหลืออยู่บ้านนี่มันจะเอาเบิดเลยบ่จัก
เขาเจ้าจูดจะทาเอาเลย
เจ้าจูดนี่ทำสิเก็บ
เผื่อเขาสิจูด
ขนาดคันนี้มีแฮง คนแก่นี่ได้สิบ่ไหว
รถไถนี่แหล้วสิบ่ไหวนำคนแก่พร้อม
ทั้งน้ำมันน้ำอะไรเนาะ
จักน้ำมันจัก <laughs> รถไถมันเป็นแนวอื่น
น้ำมันคนก็บ่มี เก็บปืนมานี่เก็บไว้ต้นโต <laughs> มีแต่ใหม่น้อยๆวะ
หาลอยกินตำนะท่าน
ไปกินตาม อยู่ห้างนี่บอก นี่แหละ
กินตำเพื่อน
หลานอะ
เพื่อนห้านเออหลานเนี่ย
โอเคกระป๋องสิคะจะรออะไร เขาจะช้างมาที่ดอนออกแล้วมันจะเนาะมาแต่ว่าผู้เดียวใจหัว ไปเบิ่งมันมาบ่เห็นรถจิ๊บจะดอก
ทง พื้นลงนะฮะนี่กูว่าแล่นมาเฮือนนี่กูเนี่ย
เดินไปใช้
มาเอาอันนี้ให้แน่อยู่เฮือน
อ่า
ชื่อเขาเปียกเลยจะบัดธาตุมึงกะ
ค่ะ
ที่รถกูนี่
เอาลืมเพื่อนเจ้าเลยทางเข้าทางใดวะ ลืมเพื่อนทางเข้าเจ้าเดี๋ยวนี้เนี่ย ทางเข้าเพื่อนเจ้าลืมแล้ว บ่ได้ไปแต่โดนแล้ว เอาแท้ เอาลืมทางเข้าเฮือนจะเลย มันบ่ได้ไปโดนเลยจักปีเลย ตั้งแต่ดำนาตอนน่ะผู้
ฮ้อนแท้ บ่แดดเป็นไดก็อ้าวเนาะ
ยากนี่รถคันสอสอแล้ว
มันเทหลายแล้วมันลามเลย
ใจเย็นๆนะ
เออ
แล้ว ลงทางใดบัดนี้ โอ้ โอ้ แดดแท้
เอาไม่ใช่สาร
เอ้า ไม่ใช่อยู่ในรถบ่ เอาไว้ เอาลงเรียบร้อยเลยบัดนี้ เพิ่นสิเอารถเข้าโฮมก่อน อ้าวคักเนาะ ฮ้อนคักอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พอดีเที่ยงเนาะเห็นเพิ่นเอาลงพอดีเอาก็เลยมาลงซอยพี่น้อง น้องราตรีก็เอาเงินมาให้ป้าบนแหน่เนาะค่ารถไถเพิ่นแก่พื้นเมื่อหายว่านนี่แหละ ได้รถหนึ่ง ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเหลืออยู่กะอยู่ป่าพุ่นแหละแถวบ่ตาตื้มหากว่า บางทีก็ยันเขาเจ้าเอาไปเบิดเลย ได้บ่ หากว่า เมื่อย เมื่อยอยู่นะ ได้คือบอกไปกินแกงหน่อไม้ในปะนางนะ ปะนางเราแกงหน่อไม้ได้
เอาลืมทางเข้าเฮือนแล้ว
ฮ้อนแห้งดิ เอาตอนแรกจะบ่ได้ไปบ่ปะบน
แต่ว่าฮะแหละว่าสิไปอยู่ ถามอันทงก่อนยันว่ามันสิไปให้บุญอื่นอะไรคันจงไว้กับเขาละ
ไปหันแหละตอนแรงพักผ่อนเด้พักผ่อนก่อนก็ได้ ตอนนี้นะกินข้าวก่อนยังบ่ได้กินข้าว <laughs> บ่มีแฮงเลย
เอ้ยเบิดแฮงคักแล้วเด้อนี่
ว่านี่ก็แปะเถี่ยหัวเนาะ ไปฮอดอยู่บ่ตอนแรงก็ไปบ่
อันใด
ตอนแรกเพิ่นก็ไปนำอยู่บ่ไปแก้พื้น
จัง เพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นเมื่อก่อนแต่ข่อยไปกับข่อยอีคูนมานี่ฮะ
เออเมื่อยเนาะ ฮ้อนพอ
มันค่ำแล้วเนาะ
แกมาให้แม่เฒ่าเที่ยวหนึ่งเด้
เออ
แล้วก็ของแม่ดอกคูณเที่ยวหนึ่ง
ฮ้อนเมื่อยแล้ว แดดเลยบ่ไหวเลย ไปกินข้าวก่อน
แต่ยังเกี่ยวเดียวอันนี้แล้ว
อืม
อันนั้นทำอีนี่ล้ออะไรเลยยาว่ามืออื่นแก
แม่นเลย พอดีเลยพี่น้อง
มื้ออื่นเขาเข้าซ้ำ
ไปหาล้างมือกับบัดนี้เนาะ
แจ้งมาผัดบ่ได้ไปบาทนี่ค่ะเนาะ
เอาไอ้ทงพักผ่อนซะเนาะ
ต่อไปเราไปหากินนั่นตำ
เอาสบายดีเด้อ
กินหมูกระทะ
สบายดี
เมื่อยแห้งเนาะ
เงินสะเงินอัน25,000จะไปกินหมูกระทะปะ
<laughs> สบายดีเด้อบ่บนเด้อ
สบายด
เพิ่นีพักผ่อนพี่น้อง แดดร้อนขนาดเลยมื้อนี้ ถ้าได้เอาพื้นลงแล้วก็อบอ้าวขนาดเนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดย จากคลิปนี้น้องลาตีก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องลาตีและบ่ข้ามโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี